เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดประยุรวงศาวาสเขตธนบุรี ในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมปริมบุนนาค นายพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปี หม่อมปริมบุนนาคเป็นธิดาของพระยานิพัทธ์กุลพงษ์ชินบุนนาค กับคุณหญิงเปลื้องบุนนาค เกิดวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก จบระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนผดุงดารุณี ศึกษาต่อที่โรงเรียนมิชชันนารีพระคริสตธรรม เมื่อเรียนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า บิดาให้ออกมาอยู่บ้านและเป็นครูสอนวิชาต่างๆให้เอง ซึ่งได้หัดพิมพ์ดีดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ จนสามารถช่วยพิมพ์จดหมายโต้ตอบกับชาวต่างประเทศ สอนให้ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และเรียนการปรุงอาหารจากมารดา เมื่ออายุได้ประมาณไม่เกิน สิบห้า ปีหม่อมปริมได้เข้าสู่วงการแสดง เป็นนางเอกในภาพยนตร์ขาวดำ สามสิบห้า มอมอ เรื่องวันเพ็ญที่พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล ทรงเป็นผู้กำกับการแสดง ออกฉายเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลังจากนั้นทรงรับให้เป็นหม่อมในพระองค์ จึงไม่ได้แสดงภาพยนตร์อีกเลยหม่อมปริมได้ถวายงานรับใช้ส่วนพระองค์ทั้งช่วยดูแลผู้คนและนักแสดงในกองละครเวทีคณะอัศวินการละคร หลังสงครามโลกครั้งที่สองพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล ทรงตั้งบริษัทขึ้นใหม่ชื่อบริษัทอัศวินภาพยนตร์ ซึ่งภาพยนตร์ทุกเรื่องมีผู้อำนวยการสร้างชื่อปริมบุนนาค และกำกับการแสดงโดยภาณุพันธ์ เช่น พันท้ายนรสิงห์ เรือนแพและจำปูน หม่อมปริมเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ มีวาจาไพเราะอ่อนน้อมถ่อมตน และรู้จักใช้คนให้ตรงกับงาน